ซื้อของฝาก เอาเป็นหมูไปเลยก็ได้ เอาเป็นหมูไปเมิดโลด เป็นหมูไปเมิดเลย เอากระไห้ใต้เอ็มกันนิ้วอ่ะ แล้วพอ แอมมันบ่ค่อยกินดอก จ้ะ นี่จ้ะร้านไส้กรอกกะมี หมูยอกะมี จ้ะ ลงกรุงเทพฯจ้ะ หาซื้อของฝากจ้า คลิปนี้กะแค่นี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งพวกมันพวกไส้กรอกนี่จ้ะ เดี๋ยวยายอ้ออัปเดตให้เบิ่งเลย เอาเป็นหมูไปเลยก็ได้ เอาเป็นหมูไปเมิดโลด เป็นหมูไปเมิดเลย เอากระไห้ใต้เอ็มกันนิ้วอ่ะ แล้วพอ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายอ้อออกเดินทางจ้ะ มาซื้อของฝากไปกรุงเทพฯหาลูกจ้ะ ไส้กรอกกะมี หมูยอกะมี จ้ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งพวกมันพวกไส้กรอกนี่จ้ะ เดี๋ยวยายอ้ออัปเดตให้เบิ่งเลย พ่อจะเอาไปผู้ใดล่ะ เออ ซื้อของฝาก ซื้อของฝากจ้ะ นี่เป็นร้านของฝาก ที่ร้านใหญ่ในเมืองพลนะจ๊ะ เอาไส้กรอกยังอะพ่อ ขายของฝากในเมืองพลเนาะจ้ะ ออกจากมิตรภาพมาจะลงกรุงเทพฯจ้ะ ขายของฝากในเมืองพลเนาะจ้ะ ออกจากมิตรภาพมาจะลงกรุงเทพฯจ้ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งพวกมันพวกไส้กรอกนี่จ้ะ เดี๋ยวยายอ้ออัปเดตให้เบิ่งเลย พ่อจะเอาไปผู้ใดล่ะ เออ จ้ะ อยากได้หยังเลือกเอาเด้อจ้า แหนมเนืองก็มี ขายของฝากในเมืองพลเนาะจ้ะ ออกจากมิตรภาพมาจะลงกรุงเทพฯจ้ะ จ้ะ นี่เป็นร้านของฝาก ที่ร้านใหญ่ในเมืองพลนะจ๊ะ เอาไส้กรอกยังอะพ่อ ฮะ เอาให้น้องเอ็มเนื้อ หรือหมู เอาให้น้องเอ็มเนื้อบ่ ขายของฝากในเมืองพลเนาะจ้ะ ออกจากมิตรภาพมาจะลงกรุงเทพฯจ้ะ จ้ะ ขนมก็อยู่ข้างหน้าจ้ะ จ้ะขนมก็อยู่ข้างหน้าจ้ะ ไส้กรอกก็มีหมูยอก็มี จ้ะ ซื้อของฝาก ซื้อของฝากทางบ้านเฮาไปฝากลูกๆจ้ะ ลงกรุงเทพจ้ะ หาซื้อของฝากจ้าคลิปนี้ค่ะแค่นี้เนาะจ้ะ ซื้อของฝาก ซื้อของฝากไส้กรอกก็มีหมูยอก็มี จ้ะ ฮะ เอาให้น้องเอ็ม เนื้อ หมูเอาให้น้องเอ็มเนื้อไส้กรอกก็มีหมูยอก็มี จ้ะ ของฝากหลายหลายจ้ะยายออกมาย้ำใดยายออกมานี่เลยจ้ะ ปตะนม ร้านเพิ่นใหญ่เนาะจ้ะขนมก็อยู่ข้างหน้าจ้ะ แต่มันบ่ค่อยกินดอก จ้ะ นี่จ้ะร้าน เดี๋ยวจะมาเบิ่งพวกมันพวกไส้กรอกนี่จ้ะเดี๋ยวยายออกอัปเดตให้เบิ่งเลย แต่มันบ่ค่อยกินดอก จ้ะ นี่จ้ะร้าน เอาเป็นหมูไปเลยก็ได้เอาเป็นหมูไปเมิดโลดเป็นหมูไปเมิดเลย เอากระไห้ใต้เอ็มกันนิ้วอ่ะแล้ว เดี๋ยวจะมาเบิ่งพวกมันพวกไส้กรอกนี่จ้ะเดี๋ยวยายออกอัปเดตให้เบิ่งเลยจ้ะเดี๋ยวเลือกของฝากก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้าเฮงๆปังๆจ้าขอบคุณที่รับชม เอาเป็นหมูไปเลยก็ได้เอาเป็นหมูไปเมิดโลดเป็นหมูไปเมิดเลย เอากระไห้ใต้เอ็มกันนิ้วอ่ะแล้ว ได้ตะกร้า ขายของฝาก ในเมืองพ้นเนาะจ้ะ ออกจากมิตรภาพมาจะลงกรุงเทพจ้ะ จ้ะนี่เป็นร้านของฝาก ที่ร้านใหญ่ในเมืองพ้นเนาะจ้ะ เอาใส่กล่องยังไงพ่อ ซื้อของฝาก ซื้อของฝาก ของฝากหลายหลายจ้ะยายออกมาย้ำใดยายออกกับมานี่เลยจ้ะ แล้วก็นม ร้านเพิ่นใหญ่หน่อยฮะ เอาให้น้องเอ็ม เนื้อ หมูเอาให้น้องเอ็มเนื้อบ่ ซื้อของฝาก ซื้อของฝากจ้ะนี่เป็นร้านของฝาก ที่ร้านใหญ่ในเมืองพ้นนะจ้ะ เอาไส้กรอกยังไงพ่อ ไส้กรอกกะมีหมูยอกะมี จ้ะ ทางบ้านเฮาไปฝากลูกๆจ้ะ จ้ะขนมก็อยู่ข้างหน้าจ้ะ ทางบ้านเฮาไปฝากลูกๆจ้ะ จ้ะ อยากได้ยังเลือกเอาเด้อจ้า แหนมเนียงก็มีจ้ะขนมก็อยู่ข้างหน้าจ้ะ ฮะ เอาให้น้องเอ็ม เนื้อ หมูเอาให้น้องเอ็มเนื้อบ่ ลงกรุงเทพจ้ะ หาซื้อของฝากจ้าคลิปนี้ค่ะแค่นี้เนาะจ้ะฮะ เอาให้น้องเอ็ม เนื้อ หมูเอาให้น้องเอ็มเนื้อบ่ แต่มันไม่ค่อยกินดอก จ้ะ นี่จ้ะร้านจ้ะ อยากได้ยังเลือกเอาเด้อจ้า แหนมเนียงก็มี ลงกรุงเทพจ้ะ หาซื้อของฝากจ้าคลิปนี้ค่ะแค่นี้เนาะจ้ะ ได้ตะกร้า เดี๋ยวจะมาเบิ่งพวกมันพวกไส้กรอกนะจ๊ะเดี๋ยวยายว่าอัปเดตให้เบิ่งด้วยทางบ้านเฮาไปฝากลูกๆจ้ะ จ้ะ อยากได้ยังเลือกเอาเด้อจ้า แหนมเนืองก็มีทางบ้านเฮาไปฝากลูกๆจ้ะ ได้ตะกร้า จ้ะ ขนมก็อยู่ข้างหน้าจ้ะ